ເຮືອນ ຕີບຢູ່ເຮືອນ.
ໃຊ່ຕີບນະລູກ.
ຜູ້
ເຮືອນຕີບຢູ່ໃສ?
ຜູ້
ໄກບໍ່?
ໄກ ໄກ ໄປ.
ເອີ ດຽວນ້ອງວາສະໜາມາຫາກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວອະ. ແປັບໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ລູກ? ໂດຍ ຈັ່ງໄດ້ປ້ານ້ອງຕີບມາຫາເດີ. ປ້າ ຜູ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປີດພາບມາກະເປັນຫຍັງເດ້ ກອງເໝືອນພູເຂົາເລີຍນີ້. ຫຸຍ ເຫ່ຍບັດ ເອົາເຊືອກມາໄດ້ລູກ ເຊືອກໜີບໄວ້ໃນຮູຫະ. ໂດຍ ເອົາເງິນ ເອົາເງິນຂຽນລາຄາໃສ່ເນາະ. ໂຫ ປ້າ ມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊື້ອຸດໜູນນ້ອງບິວດີ້ເດີ ວັນນີ້ດີມົກດີໃຈຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ. ມາ ອາເຊີນ ເຊີນ ອາຮືນ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີປ້າລຸງ.
ວາສະໜາຄືວ່າມາອີກແທ້.
ວາສະໜາໄປເປົ່າຢູ່ລູກ ວາສະໜາໄປເປົ່າ ພຽງ ນະໂມຕັດສະຢູ່ ໂອມະລະກຶກກຶຍ ໂອມະລະກຶກກຶຍ ຫາຍພຽງ.
ເປົ່າຢູ່ໃສ?
ຜູ້ ໜ້າໄອ້ຕານ ໜ້າໄອ້ຕາແຂກນະ.
ຄືທ່ານໄດ້ມາໃບຊະ.
ແມ່ນ ຍັງບໍ່ມາໄວເລີຍ. ອ້າ ສົບ ອຸ້ຍ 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 ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ຊ່າງໜ້ອຍ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ນ້ອງບູ.
ສະບາຍດີ.
ຂອງໃຜຊື້ນີ້ລູກ? ໂດຍ
ເອົາເງິນ.
ຮະ?
ເອົາເງິນ.
ບໍ່ແມ່ນເອົາເງິນ ໃຜສັ່ງໄວ້ນີ້ລູກ? ໃຜສັ່ງອີ່ຫຼ້າໄວ້ນີ້? ຮະ? ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າເປັນຂອງໃຜເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນເຈົ້າໃດ ຜູ້ໃຫຍ່ຄົນໃດເດ້ ເຈົ້າໃຈດີທາງໃດເນາະ ມາສັ່ງຊື້ເຄື່ອງຂອງໃນຮ້ານເຮົາມື້ນີ້. ປ້າ ຕື່ນເຕັ້ນດີໃຈແຮງ.
ວ້າວ
ແມ່ຕູ້ພໍ່ຕູ້ກະຈຳເອົາເງິນໄປຕະຫຼາດເອງເລີຍມື້ນີ້.
ນະ
ໂອ້ ເອົາໄວ້ລູກຫຼ້າ ມັນເປື້ອນ ເອົາໄວ້ ໄວ້ ເງິນໃຫ້ໄດ້ ຂໍເງິນເດ້. ຜູ້ໄຂ່ ໄຂ່ຈັກອັນໄຂ່ນະລູກ?
ຢາກຂຽນ.
ອ່ະ ຂຽນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂຽນໜ້ອຍໜຶ່ງ ອ່ານໄວ້ເດີ. ຖ້າດື້ນ້ອງວາສະໜາບໍ່ຫຼິ້ນນຳໄດ້ ນ້ອງວາສະໜາວ່າບໍ່ມັກຄົນດື້ອະ. ອ່ະ ຂຽນເລກ 1 ດ້ວຍ ຂຽນເລກ 1 ປ້າລຸງແດ່ ຂຽນໄດ້ນີ້.
ນີ້ເລກ 0.
ໂອ້ ເລກ 0 ບໍ່ນີ້? ອໍ ເລກ 0 ກໍເປັນ. ອ່ະ ເລກ 1 ມານີ້ ຂຽນໃຫ້ນີ້ເລກ 1. ອໍ ເລກ 1 ເລກ 7 ນະ. ອໍ ເລກ 7 ກໍເປັນ. ຢ້ຽມ. ມາເຈີສາວຝຣັ່ງນ້ອຍຍາມແລງໆອີກແລ້ວ. ມື້ນີ້ບໍ່ເປັນຝຣັ່ງນ້ອຍ. ເລກ 7 ຄືເກົ່ານີ້ ເລກ 1 ແມ່ຊິຂຽນໃຫ້ເບິ່ງມາ.
ເບິ່ງ
ແມ່ຊິຂຽນໃຫ້ເບິ່ງ.
ກໍຊິຂຽນຕົວນີ້.
ເກັ່ງແທ້ ເລກ 0. ອ່ະ ເລກ 1 ເລກ 1 ເລກກັບເລກ 2 ເລກ 1.
ນີ້ ເລກ 1 ເດີນີ້.
ອໍ ເລກ 2 ມານີ້ ຕົວທີເດ້ ມັນຊິເປັນຕົວທີເດ້. ເລກ 4 ເດ້.
เบิ่งมีสิบอกลูก
มาสิ
อันเพิ่นหายแล้วเขียนสิเก็ตเพิ่นไปเอาปื้มไป มันเปื้อนได้ดูมันเปื้อนเสือได้นี่นะมันบ่ได้คืออันมิกได้ด้วย มาเบิ่งในไข่นี่ป๊อก็แต่เปิดห้านนะบ่เคยเห็นบ่เคยเจอบักใหญ่กองใหญ่เลยนี่ภูเขากับกองภูเขาเลย
แม่เฮ็ดมุดได้นี่แม่
โหมาม่า 20 30แก๊สเลย เฮ็ดได้ด้วย ไปไปไปได้แม่นะ
ใช่
ไปหาดินเพื่อนได้หม่อนพอไปบ่ ไปบ่เอาไว้อัดไว้อัดไว้มันสิแห้ง
น้องน้อง
โอ้ ปั่นรถถีบบ่ลูก
ไปรถถีบไปกัน ไปรถถีบไปกันเลย
แล้วน้องพิงมาหาบ่เห็นได้ค่ะ น้องวาสนามาหาแล้วไปแล้วว่าวาสนานะ จะเห็นน้องวาสนากลายไปแล้วบ่ลูก หืม
ยัง
ยังอยู่
กลายไปแล้ว
กลายไปเลยอ้าวตกลงกายหรือบ่กายนี่แม่นบ่คันนี่ ฮะ มึงดูค่ะชมดู ชี้ยังรถไม่อ้วนนะ
ชี แดง
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่าเฮ้ย
ผู้
เฮ้ยอุ้ยรถผู้บ่าวสีชมพูอันนี้ เป็นกระเทยจักอันนี้ เอาเด้อ เอ้ย ไปใช่น่ะ
ขี่รถถีบ
กิ้วถีบวนเวียนไปบ่งพักไม่อ้วนปะ แม่เขียนลมพัดมายังไม่ได้
ไปบังน้อง
เอาได้จังไปลูกถาน้องพิงก่อน ถาน้องพิงกับถาน้องวัฒนาก่อนเลย ไปเอาไปเบิ่งพักไม่อ้วนปะ ปะปั่นเบิ่งดูปั่นไปแล้วไปเหยียบพักไม่อ้วนด้วยปะ เบิ่งดูหาโป่งหรือบ่
ไม่อ้วนชี้ให้
ฮะ
ไม่อ้วนชี้ให้
เออมันควบเนาะไม่อ้วนสิให้เนาะ ไป
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งน้องไปกันเด้อ
ปั่นดูปั่นให้ป้าดุ้งเนี่ยปั่นเป็นบ่
เป็น
มาปั่นดูโอ้โอ้ <laughs> เหยียบตีนหน่อยเลยเฮ้ย ปั่นให้ป้าดุ้งดู
เท่ากัน
ชื่อแต้นหรือชื่อบิว
ชีวิว
บอกเอาเงินได้ไหม
เขาบ่ได้ชื่อตั้น บ่ได้ชื่อ
<laughs> ให้อ่ะบอกเอาเงินได้ไหมจะไปใช้กินนี่เจี๊ยลูก จะหยัดไปใช้
คนอย่ามาเชื่อมกันไว้เฮ้ย
มันปิ้วใช่ลูก ผู้ปั่นบงพักไม่อ้วนกันปะ เดี๋ยวจะน้องพิงมาหาแล้วไอชินชิมาแล้ว หารถใหญ่มาเลยหาตามรถไปตู้ประตูเด้อ อุ้ยไฟเลนไว้เทยันดิ ให้เฮ็ดผมให้นี่
ไม่เลย
ฮะ
เอมี่
แม่เอ้ยมี่จะมือสะบัดบ่เจ้านี่ อ๋อเก่งแท้มือสะบัดก็ไม่ตู้ก็ได้ คน
เขาเป่าผมก็เป็น
เป่าผม บ่เพิ่นซาหัวให้บ่ จ่ายเงินเพิ่นอยู่บ่ลูกนะ เอ้า
บ่ได้มีเงิน
บ่ได้มีเงินเอ้าเพิ่นว่านี่ได้ค่ะ มาดูเพิ่นว่าบอกน้องบิวว่าจักพัน
เพิ่นน่ะบอกเพิ่นน่ะบอก
เพิ่นบ่บอกเลย ว่าจักพันบ่
สู้
เอ้ยมีบ่ได้ว่าเอ้ยมีนะ เอ้ยมีอ้อ เหยียบแข้งนี่ <laughs> พังไหมบ่พังพัง น้องพิงน้องวาสนามาเชาสิรินกับไผค่ะ ฮะ ถ้าวาสนาวาสมาคือบ่มาใช่บ่ลูก อ่านป้าพิงโทรมาแล้วเบิ่งเด้อขอรับสายป้าพิงกันเด้อเนาะบัดนี้ บิวไผมาน่ะ เฮ้ย
ยกไปไว้เลยค่ะ
อ้วนไม่อ้วนมามาลูกเบิ่งดูเบิ่งดู เฮ้ยเฮ้ยไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ป้าพิงโทรมาเมื่อกี้นี่ก็ได้ เช้าน้องพิงมาดิ เออ ไปค่ะ
แค่
พุ่นน่ะไม่อ้วนพุ่น
อ้วน
เออ ไปได้ไหม ใช้ได้เกิบลูกหลานใช้เกิบนี่ว่าชนะบนนั้นนะบดินน้ำได้ใช้เกิบนะ
เออ บ่เอา เขาสิเมื่อ ผักอันนั้นมันตอกใส่กระถางเอา
เออใส่ไม่ทางเนาะ เบิ่งคอยถ่าต้นเมื่อยแล้วกับลูกสาวน่ะ โอ้ยปันแข็งนี่ลูก โดย ผู้ไปทางนั้นไปทางผู้ท้องน่ะชนน่ะ
ผมแล้วหาการนั่นมัดผมแล้วดีเนาะ เอาให้ มันยาวไว้
ฮะ
มัดปลายมันจิกจิกจักจักให้มัน
เอ้ย ไปทางนั้นมันดมลูก
ดึง
พาน้องไปทางนั้น
บ่อยากขึ้นนั่งกะ บ่อยากขึ้น
กระตาน้อยโพด
จ้า
จ้า
สบายดี
น้องก็อยากนั่งได้นะ
สบายดี
สบายดี
เด้อสบายดีล่ะสบายดีเท่านั้นกะ สบายดี
มีเอบ่นะ
น้องก็เป็นไข่เด้อเชื่อแต่น้องเขาเอนี่
ดึงไปห้องแอร์แล้วพูดไปค่ะไป
ว่าสิป้าจอยว่าอันมาบ่ได้บ่เปิดแน่ที่นั่ง
ห้องบ่เปิดผ้ากันดึงเข้าแล้วนะเนาะ
ไปน้องเอานมก่อนน้องเอานมก่อน
เอานมกันลูก
ใจเย็นๆหน่อย โดย
ก่อนนั่น น้องอยากกินนม อันที่ว่าตัวว่าลูกเกิดน้ำมันจะแม่แน่เนาะ
บ่ได้ปูสาดได้บาดเอ้ยฮือสาดไปตากก็แต่เช้าโหบ่ได้มากลับมาปูอยู่
เอาเงินไผดิ
เงินเจ้าหั่นแหละ
เงินข่อยบ่
เฮ้ย
เงินข่อยก็อยู่นี่
เจ้าจ่ายกินนี่แหละ
ในถุงข่อย
เอ้ยบ่ได้มาหุงข่อยว่าตอนแรกข่อยว่ามักแตงบ่ว่าเบิ่งเป็นมักหุง
เอากับมึงหุ้งนี่ตู้เอาซื้อมึงหุ้ง
คิดว่า
คอยบางม่วงใหญ่
ป้าจ้อยมักม่วง
ขายบ่นั่นน่ะ
เอาเงิน
ไหนเราก็บ่อยู่
ฮะ เอาไปใช้เลยเฮ้ย เฮ้ย รับบ่นี่
เอาไปอีกเดียว เอามากำมาอีกลูก
เอากินนมไหม เอามาลูกหลาน อวยนานมา
เออ
ป้า พี่ไป พี่มาตั้งไว้พี่
เออ
ป้า วันนี้ป้าไปเลย
ป้าย่างไกลแท้
ไปไกล
อ๋อ โอ้ย ใส่มาเลยคน
ตัวละมือตัวละให้ลูกน้อง มันอวยเขาพาแล้วเดี๋ยว
ไปได้ไหม อวยมันออกนะ ทีนี้แข้งจ้างมันก็บ่มาถึงเถิงถึง
โอ้ โอ้ เรียบร้อย บิว เรียบร้อย
อ๋อ ปัดเปีย ปัดเปียอยู่ เออ เป็นอะไรเจ้า เป็นอะไร
อวยมา อวยมา
แล้วก็เอาย่างมา เออ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
งั้นสิอวยไปกกเสาเด้อ อวยหนามันตรงๆ ลูก
อวยหนามาหาวาสนาพี่
อันนี้เราเอามาไปยกมาใกล้เลย
โอเค เออ เด้อ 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 เฮ้ย
เอา
เออ
ยากบ่
อ่ะ ช่างได้ ช่าง ลองช่างดูน้องบ่ย่านจักช่าง
มันหนีบมือเลยเตี้ย
ช่างใครก็บ่จักลูก ช่าง
ย่านบ่รู้บ่
อันนี้ก็ตาแดงคือกันเลยเนาะป้าจ้อย ตอนเปิดนั่นตาแดงว่าให้บวก
โอ้ย บิวมีช่างพ่ออันนี้ อู้ย ตัวนี้ย่านบ่ ตัวนี้ดำครึ่งอยู่นี่
ตาแดง
เออ ช่างพี่ตาแดง เอามาไกลๆ นะลูก เอามาไกลๆ น้อง
ให้น้องเบิ่งมันย่างมา
เออ ช่างคือไอ้บิวแท้นี่
ย่านจะไปนะเพื่อน
เว้ย ไอ้อุ้มอะไรเนี่ยลูก
ไปอุ้มอะไรลูกอะ ย่านบ่ อย่าไปนะเพื่อน
อ้าวโห เอื้อยก็มีเครื่องเด่น มีแต่แนวเป็นตาย้านให้เอื้อยกะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำไผลูก ฮะ
เห็นบ่ลูกช่างนะ
อ๋อ น้ำฮ้อนนี่เท่าไหร่
ช่างนี่นะ ช่างมีตัวมีตีน
ย่านบ่
ย่าน
ฮะ
เอามาหา
อย่าให้น้องจกดอกเด้อ
งานมีขันเดียวอ่ะ
แม่น น้อยตอนมื้อบุญเฮือนตู้ซีเด้ น้อยหลายแล้ว คนนั้นดึงไม่ได้ดึงอยู่
นะเอ้ยบิวเอ้ยบิวตามเนี่ยนะเอ้ยบิวตามเนี่ยนะ ย่านย่านมา
ย่านเนาะ
<laughs> ตัวนี้ชิวยันคืออีรับไปเลยแล้ว
อันนี้ก็คือเรื่องไหม
อืม เฮ้ย ถามน้องแล้วน้องย่านบ่ว่าสิเด้อ
วาสนาย่านบ้า
มันอยากกินกล้วยได้อันนี้ เนาะจ้าอยากกินกล้วยได้
ป้าจอยว่าหยอกชิวล่ะมันบ่ได้อยาก มันอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อุ้ยไปแล้ว
ตัวนี้น้องบ่ย่านบ่ตัวนี้น่ะตัวลำขาป้าจอยนี่ บิว
นี่บ่ย่านเอาว่าตัวนี้เนาะ เอาว่า
เอ้ยกะพู แพงน้อง ใกล้ตาน้องนะดุ
นั่นชนน่ะชนน่ะ
เอามันย่างกลับขึ้นมา เออส่งน้องแล้วมันย่าง
ปงลงนี่
อุ้ยตาแดงนี่
<laughs> เบิ่งได้แล้วกะว่า
ปล่อยมันลูก
แม่ตาปักตาสั้นให้นะ เอ้ยก็จะขามมันกว่าลูกนะ
ก็ยอก็ต้องนี้
ย่างมันแกงลงจับน้อง
แม่
มันแกงลง
แม่หางเดียว แม่
มันไปแล้วฮะมันไปแล้วเว้ยมา
ย่า
เดี๋ยวมันเป็นชุดสายตา
เอามาละ
เออมันนี่เออปล่อยไว้ทางนี้ลูก ยืนตรงๆเด้อมันยืนตรงๆเด้อ
เอ้ยอยู่มาก เด้อ
เลยก็ได้เนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปหาไอ้จูแล้ว
ย่านะ ย่าแห้งบอก
จ้างมาเชียงรังกว่าอีราบอ่ะ
จังช่างเลยก็ได้
นี่มือเร็ว
หนีบมือมา มันก็แรงขึ้นมาแล้ว
ระวังเด้อระวังขับไม้เด้อ
นี่ตามแล้วนี่
ในตาเพิ่นเอ้ย
เพิ่นได้เอ่ยอะไร ลงแข่งย่าง
บัดเกียนบ่ย่านเนาะ บัดเกียนบัดพอจักถึงเมืองบ่ย่าน
บิวเปิดรับด้วยบิวบิวเปิดรับแข่งกันด้วยฮะ โอ้ช่างหมุดอันนั้นนะบิวเนี่ยดุดไปเลยบิว อ๋อเก่งดี นี่รับนี่น่ะ เปิดแข่งกันด้วยแข่งกับช่างด้วย
แข่งกับช่าง
เอามาเฮียงกันเด้อ
ใช้เปิดมาแม่
ตั้งเฮียงกันก่อน
โอ้ได้อยู่บ่แม่
ยืนเรียงกันเอ้า
ย่านบ่ที่ได้ย่านบ่
ว่าตาย
ย่านเท่านั้นแฮงย่านก็ได้
โตโตค่อยยาวดิ
เออตัวค่อยย่าง
มันลายดิ ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
เอาตัวนี้คือบ่ย่างบัดนี้
เอา จ้า
ใช่ลูก
ไปดิไปดิ
มาเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไหน
โอ้ยจังเลยกับบ่ให้ไปเทื่อมีแต่จับไว้
ย่านบ่
เอามาหาว่าไอ้เนี้ยเอาไว้เอาไว้เอา
เออ
เออย่าน ย่านบ่ลูกบ่
ตามขึ้นมาแดง
ตามันบ่แดงไงเมื่อกี้นี่แดงเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
แดงจะย่าได้ตัวนี้
มันเปิดไพ่จักแต่ว่าเปิดไพ่แล้วมันบ่เห็นมัน
จับบ่จับบ่จับดู
เอามันหนีบมือแล้วป้าจอยขามันนะขาในมันนะ
จับมือหาจับมือหา
ไม่เฮ็ดให้เบิ่งลูก
ว่าเอ้ยเนาะ
เห็นไหมลูก
เฮ็ดตามันแดงแดงนี่นะ
ย่านบ่ย่าน
หืม
เฮ็ดตามันแดงแดงนี่
มันบ่ได้ลูก
ย่านเด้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 
อยากได้
ย่านเด้ย่านเด้ย่านเด้
มันตายแล้ว
เนาะย่านเนาะ ย่านบ่
ย่านบ่เดี๋ยวเบิ่ง
ไหนน้องเบิ่งตัวนั้นน่ะ
โอ้จิกว้ายเราสามจิกอันนี้
มาได้มาได้ยังไง
มอดจ้าลูกมอดจ้า
โอ้เบิ่งมันหนีมือเจ้าเด้อเด้อ
เออหนีบแล้วเถอะหนึ่ง
โอ้ เบาหูเด้ท่านผู้ชมเลย
เอาว่าเอ้ยเอาละ
ท่านผู้ฟังกับบอก
มึงเนี่ยรักกันมึงเนี่ย
โอ้ยคอยนะลูกคอยให้น้อง
หู
โอ้ยน้องมันเจ็บไอ้ลูกมันเจ็บเลยนั่งลงนั่งลงฉันอยากอุ้มน้องนั่งลงเออ
เหรอ
โอ้
นั่งลงอ่ะรักกันลูกรักกันรักกัน
ย
รักกันรักกันรักกัน เออ
เดี๋ยวให้อันเอานั่งตักเอานั่งตัก
มา
อ่างแตก
เอา
เอานั่งตักไปย่างเอา
เลยไปโอ้ย จักเสียอะไรเลย
นั่งลงนั่งลงให้เอ้ยอุ้มแน่เอ้ยอุ้มแน่
น้องบ่ให้อุ้มบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
ไม่อ้วนคือกินเวิร์ดไม่อ้วนนี่ฮะ
มันจึงลืม
จึง
เนาะ
นั่งลงนั่งลงเอ
เฮามากินนี่ให้เฮากินเบิด
อเก่ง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 
จึงลืม
ใส่ลูกใส่ให้เอ้ยอุ้มแน่
โอ้ใส่โทษ
เอาจงไว้แล้วนี่จงไว้ให้เจ้าแล้ว
ว้าใส่โทษใส่โทษ
ตัดหน่อยหน่อยตัดหน่อยหน่อยอ่ะตบมือ
จงไว้ไม่อ้วน
ข่อยมา
ตบมือให้เอ้ยเบิ่งเด้อตบมือให้เอ้ย
แน่นี่
เนาะมาบ่ได้กินเลยคือบ่กินเบิดเพิ่นว่า
เบิ่ง ตบมือตบมือ
สิแล้วเฮาน่ะ
ตบมือให้เอ้ยเลย
เพราะว่าเฮากินเบิดมื้อ
ไม่อ้วนในของไม่อ้วนเลย ไม่อ้วนกินน้ำหวานหมดถ้วยหนึ่งเลยเนี่ย
ของไม่อ้วนกินหมดเลย
อืม
หลักฐานพี่เจมส์
คนอื่นไม่ได้กินนำเลย
อืม
พิซซ่าก็หมดถาดหนึ่ง
อืม
ล้างไข่ก็หมดแตะหนึ่ง
อืม
นี่ด้วยนี่ด้วย
ไม่อ้วนกินทำไมช้อนเยอะจังเลย
เปลี่ยนช้อนบ่อย
อันนี้ก็ของไม่อ้วนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
โอ
กินเลย
น้องย่านไหมลูกน้องย่านไหน
ดูดิ ตายห่า
บิว
อันนี้
ของไม่อ้วนมานี่ อันนี้ก็ของไม่อ้วนนี่นี่นี่หลักฐานเนี่ยกินไปครึ่ง
ตายแล้วของไม่อ้วนเลย
เนาะ ไอ้ไอ้ละ
กินได้ให้ ให้ผมให้ว่า ให้ไปจอยให้ไปจอย
ป้าจอยบอกกินป้าจอยบอกอยาก
โดนัท
โดนัท
ของไทยเหรอ
โน่น่ะ
โดนัท
กินไม่โจ๊กจ้ะโลมันเย็นแล้วจ้ะ
ว่าข่อยจึงเห็นเพิ่นเที่ยวเปิดอยู่เนาะ
ฮะ
ยกเพิ่นบอกข่อยเห็นเพิ่นเที่ยวเปิดอยู่
แม่นแต่เพิ่นกินก็แต่ป้าสีมาพุ่นมันก็เย็น
เอ้ยงับ
ยุงครบแขนตัวของแม่บิวนะ
หมด
แซ่บไหม
หมดบ่
เพิ่นไปเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นไปอิงอันกำแพงน่ะ
แซ่บบ่
ได้ กินบ่กินบ่โจ๊กน้ำเวยบิวนี่กินบ่
กินให้น้อง ให้น้องกินน้ำได้โด
อร่อยไหมให้น้องชิมมึงดูฮะ
เอาทิชชู่เช็ดอ่ะเพื่อจะเอามือเช็ด
บางแน่ไม่บิวนะบางแน่ไม่บิวนะ
เออ
ให้น้องชิมมึงดู
นะกินบ่น้ำเวยบิวนะกินบ่น้ำเวยบิว
ให้ป้าจอยตักป้อนลูกล่ะให้ป้าจอยตักป้อน
โอ้
ลองชิมมึงดูฮะถ้ามันแระก็แปลว่ามันบ่กิน
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง น่ะของจะกินของกินจะกิน
อย่ามือน้องล่ะอย่าคัดมือน้อง
เพราะว่าข่อยหากระป้อนข้าวข่อยต้มข้าวให้นะ
มันปิดหน้าปิดตาไว้มัน
กินด้วยลูกละแซ่บเนาะหอมกุ๊บ
วาดเอ้ย
วาสนา วาสนาประจักของแซ่บแหละ
แซ่บเนาะ
แน่น้องมือเอื้อยนะ
ใส่ชุดงามเนี่ยเลยนี่วะ
วาสนาประจักของแซ่บ
บางแน่ เจ้าจะงามงามงามจะเบิ่งทางหลังเจ้ายังหมัดเนาะ
<laughs>
เสียงพัง ให้มัดให้ลูกเจ้าพัง
เฮ้ย
ให้มัด มัดให้มันเป็นยังมัดให้มันอยู่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มันงามบ่ลูก
แนวไปป้าดอก
โอ้ยช่างดี
กินจักกี้ลูกกินให้เบิด
เอาทิชชู่เช็ดเด้ออย่าเอา
แนวไปป้าดอก
แขนเช็ดเด้อโดย
วาดเอ
นั่น
ปกไว้อีก
้ยวาด
นั่นไม่จอยไปป้าบอก
มันติดปากแล้วก็ปกไว้อีกโอเคมันกินดี
หืม หืม
ได้แมงวันตกใช่เนาะมือน่ะลูกมือเหนียวจัก
เออ
เอื้อยยังบ่อาบน้ำเลยเอื้อยนะ
น้องอาบแล้ว
หาน้องอาบเลยเอื้อยจังได้อาบน้ำเด้อ
เอ้ยเห็นแรงเกินไปนะเอ้ย
เอ้ยเหรอ
เบิ่ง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 หมดครบคอเบิ่งหมดมาเลย
กินให้หมดซะอาเงิน
ใส่ตอง
มักมี่อ่ะ
ฮะ
มามี่อ่ะกินให้หมดเลยมามี่อ่ะ
ใส่จะได้กินไหมเนี่ย
หมดหมดหมด
ยังดู น้องย่านเลยน้องหมอบเลย
ยากบ่
ว่าเด้ย
บ่ดีบ่ดีบ่
คอยให้ดูอ่ะเอาเพลง
เอามาเช็ดให้น้องบ่ หมดครบน้องเมื่อกี้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เช็ดให้นะ หมดครบบ่ลูกบ่ อ่ะเช็ดอ่ะเช็ดดูเช็ดดูเช็ดเองด้วยอ่ะเช็ดเองด้วยอ่ะไอ้อยากเช็ด
ยัดเอ้ยเลย
ยันสร้างน้ำ
ยันข้างนะ
กระโปรงจ้ารู้ล่ะ
บ่น้องก็มีอยู่สุดเลย เชื่อ
<laughs> หิวแล้วก็หิวมาไฟให้แล้วก็เชื่อง เชื่องใช่ลูกโอเค
เรายันช่าง
หายก็มาให้น้องวาดดินนะลูก
ถูเสร็จให้น้องนะเรื่อยนะ
ว่าอัน
แต่น้องมาคนที่อยากดีน้ำน้องก็ได้
บิว บิวเอ้ย
หันงอนชะงอกอยู่
หันงอนเนี่ยบิวมียังให้น้องวาดกินนะ
อันนี้ให้น้องกินนะ
ได้ลูก
มียังให้น้องกิน
เอาไปหาทองไหมคะ
ได้กล้วย
ขี่โซฟาแจ๊ก
ได้กล้วยบ่ เอากล้วยไปให้น้อง
เฮ้ เฮ้เอาบ่เอาบ่
ออกชิลีไป
อื
ชิลีชุกแล้วไปจัก
ไปแม่ไปเท้าแม่
อย่าไปเอา
ถ้าเป็นสลีนะบอกไม่ไหวไปทางไม่ให้แขกกินเดี๋ยวนี้
บอกไม่อ้วนเลย แม่ใบเป็นคนจ่ายตังค์แล้วต้มก็ต้มให้กินแล้ว บอกไม่อ้วนเลย
อ้างอีก
อ้างอีก อ้างอีก อย่า
ไม่ต้องกินเลยค่ะ จะหุงมือให้หมดเลย
เออ อีหล่ายังนะ อีหล่ายังนะลูก น้องมาดินนะมันสิกินแม่มบ่สา บ่กิน
เฮือน บ่เป็นหยัง
เด็กนอนได้
เอาพื้นมาตอนมัน
เบิ่งหาไข่แล้วบ่คิง
เป็นอะไรนี่
ไปนอนอยู่ไสนะ หอบผ้าหอบคอนไปใช้ได้บัดนี้
เออ มาปลุกให้น้องนอนบ่
มื้อนี้น้องวาดร้องเพลงน่ะ อ๋อ อ๋อ ล่ะ
ไปไปไป
ฮะ
จ้า คุณหญิงค่ะ ไปเอาให้กันนะคะ
เนี่ย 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 พี่เจมาดู
โอ้ ดูสิคะ
ในมือยัง
กล้วยค่ะ
เอากล้วยไหม ลดความอ้วน เอากล้วยเนาะ พูดเล่นจ้ะ
บอกว่าผักงามเลยบิวนี่นะ
กล้วยปิ้งค่ะ
จ้า กล้วยปิ้ง
งามแท้
กินได้มีประโยชน์ กล้วยน้ำว้า
ยังลูก ยัง ยัง ยัง
พอแล้วลูกเอ้ย ถืออีกนั่นไปเลยหัน ถืออันขี้ฝุ่นมาแบบ อัดประตูเนี่ย เงินลืมเนี่ยบิว
มันตื่นเสียงเลย เอาลูกมา
หัวตามเหลี่ยมเลย
ได้ ได้จะได้บ่ลูก
เพื่อนตัวเป็นไข้เช้าหรือว่าเพื่อนตัว
ไผ
จุลิ
จุลิไข้บ่
เอาลูกมา
ไข้แบบ มันไข้ช่วงแลงนะ แบบว่าคิงมันหุ่มอย่างนี้นะ บัดยามกลางเว็นบ่เป็นหยัง ยามแลงก็เป็นทีนะ
เอาไข่ดำนะผูกรัดเนี่ย
แต่เพิ่นว่าไปกวดว่าเป็นปอดเป็นแปดขึ้น
ปอดขึ้น
คือกันเลยนะ
คนนอนในห้องแอร์บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวลูกอะ
อุ้ย บ่ได้แล้ว ขอใส่ถุงเท้าพร้อมอีนางนะ
ส่งขายาว เสื้อแขนยาว ใส่ถุงเท้า
เอาน้องเอ้ย น้องอีกอะไรของเอื้อย
ไข่รัดแรกมานั่นนะ เอาไข่ดำนะ แม่คอยผูกให้นาง มันสิมาไข่กลางคืนเด้ เศร้าเลย ตอนนั้น หรือว่าถึงช่วงเศร้าบ่ หรือว่าจั่งใด
เตรียมถือของมันดิ
เราว่าเด็กน้อยไข่กลางคืนนะ ไข่ดำเราอะ
เขาเอื้อยบ่ลูก ใช้ผ้าอัดมันได้ของเอื้อยนะ ให้เยียได้เลย
ใช่ ใช่ ของ
ของน้องเด้อ ให้น้องดูล่ะ
ของน้องบ่
สบายดีปะลุงได้ไหมลูก
เออ กินบ่อีหล่าอยากบ่
มาแล้วจ้า มาแล้ว
อันนี้เอามาให้หน้าบ้านนี่เฮ้ย จังไหนถือถุงยางไปหลังบ้านไปเลย
สุกแล้วบ่เฮ้ย ไอ้สุกแล้วเนาะ ต้ม ไม่ใช่ทาน อยู่แต่ว่าใส่ทานน้อยเดียวหนึ่ง ถึงลูกหลานถึงหัวเจ้า โอ้ย ตัว ถังขยะก็เต็มแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนกิน
ไม่รู้
แน่ๆ เลย
อ้าว ยุงเลย น้องอยากนอนนะบ่ลูก
อ้วนแน่ๆ เลย
กูบ่นอนเลยเนาะ
น้องนอนบ่ได้แล้ว มันแข็งนี่ลูกเอ้ย มันมีหมอนน้อย
จับค่อยไปทางไหน
บ่แม่นบ่ มันก้นก้อยนี่
เขาก็นอนไป
หมอนให้น้องนอนบ่
เจ็บ เจ็บลิ้น
เออ เจ้าน้อง